สวัสดีครับพบกับผมสองภูผาพาลุยสวนนะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งงัวนะครับผม ออกตอนค่ำนะครับผม ช่วงเวลาทุ่ม ถึง2 ทุ่มนะครับผม งัวออกลูกนะครับผม ตอนนี้อยู่อุบลนะครับผม ตอนนี้อยู่อุบลครับ
ปีใหม่ของอสมนะครับ ตอนนี้นะครับยกเวทีให้กับหมอลำต่อไปเลยนะครับ
ตัวนั้นลูก KF31 ครับผม แม่เพิ่นเกิดสีขาวจำปาครับผม ให้ลูกสวยงามครับผม ตัวนี้แม่เพิ่นก็ เป็นลูก KF31 ครับผม ลูกเพิ่นเป็นของแจ็คพอตแจ็คพอตนะครับผม ลูกเป็นของแจ็คพอต ก็ถือว่าลูกเพิ่น งามดีนะครับผม
ได้รางวัลเรียบร้อยเนาะครับ
สีแดงเม็ดในมะขามครับ
ผู้ใดได้ฟังผู้ใดพี่น้องนอนน้ำในเด้อ เป็นตะนอนมวนให้ของ
นั่นก็จะเป็นคอกควายครับผม คอกควาย <laughs> ตัวเมียทั้งสองตัวเลยครับผม
เป็นตะอุ่นนะครับเนาะ เอาเพลงไหนก่อนไหนครับก่อนที่เมียนะครับที่เมียบ้านก่อนเดินทาง
นี่ก็
นะครับ
เจ้ากระโดนครับผม
ของเฮากับอุ่นใจ ครับ เยี่ยมชมท่านผอคนเก่าของเฮาต้อนรับท่านผอคนใหม่พี่น้องนะครับรพสตตำบลลำโพครับ
เจ้ากระโดน
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นำกันนะครับเนาะทีนี้นักร้องชายหญิง
ครับเพิ่งออกลูกนะครับผม
ไทยเสียงดีบ่ร้องเพลงคู่กันได้เร็ว
เพิ่งออกลูก
ร้องเพลงคู่ก็ได้ร้องเพลงทีก็ได้ รับสมัครครับรับสมัคร
ถ่าแต่น้องเพิ่นนะครับผม
หมอลำก่อนต่อไป
ถ่าแต่น้องเพิ่นจะออก
ครับจัดให้ตามคำขอ อันนี้เราจะใส่อะไรเราดีตอนนี้เอามาเรวัตาฮักนั่งลีลาวดี
ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผม จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับผมช่วง กลางเว็นนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันมืด บ่ค่อยเห็นหยังนะครับ
นั่นนี่เดินทางจากบ้านโนนสูงเลยครับ มาไกลครับ
ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปเบิ่ง ในช่วงคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ